Nope.
ไงเฟรดดี้ นายคงละตกใจกับเรื่องภัยร้ายของการไม่จัดสรรเวลาหน้าจอ ที่นายเพิ่งอ่านเจอโทรศัพท์ละสิ ซึ่งนายอาจจะไม่รู้นะ ว่ามันคือหนึ่งในหัวข้อของทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอ ที่มีความสำคัญอย่างมาก ถ้านายสงสัยว่ามันคืออะไร งั้นเราไปฟังพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยดีกว่า ในปัจจุบันการใช้เวลาหน้าจอดิจิตอลนั้นเพิ่มขึ้นสูงอย่างมาก มีการสำรวจข้อมูลจาก Google พบว่ามีการหยิบมือถือขึ้นมาดูเฉลี่ยถึงครั้งละ 150 ครั้งต่อวัน เนื่องจากอุปกรณ์ดิจิทัลได้อำนวยความสะดวกหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมทางการเงิน การเรียนผ่านระบบออนไลน์ ความบันเทิง และปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนผ่านสังคมออนไลน์ และจากผลการสำรวจพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้เวลาอยู่กับอินเทอร์เน็ตมากที่สุดในโลกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 9 ชั่วโมง 38 นาทีต่อวัน และหากวัดเฉพาะการใช้งานอินเทอร์เน็ตบนสมาร์ทโฟนพบว่าประเทศไทยใช้งานอยู่ที่ 4 ชั่วโมง 56 นาทีต่อวัน และยังมีเด็กไทยจำนวนมากที่มีพฤติกรรมติดหน้าจอ เริ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากที่พ่อแม่สมัยใหม่ใช้เทคโนโลยีไปในทางที่ผิด โดยปล่อยให้อุปกรณ์ดิจิทัลเป็นพี่เลี้ยงเด็ก จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากที่พลเมืองดิจิทัลควรฝึกฝนเพื่อที่จะได้เรียนรู้เท่าทันสื่อ และรู้จักจัดสรรเวลาหน้าจอให้กับตนเองและคนรอบข้าง การใช้เวลาหน้าจอคือคำที่เรียกกิจกรรมต่างๆบนหน้าจอดิจิทัล เช่น การดูทีวี การทำงานหน้าคอม การใช้มือถือ หรือการเล่นวิดีโอเกม การใช้เวลาหน้าจอเป็นกิจกรรมที่ผู้ใช้ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวมากนัก เช่น การนั่งเฉยๆ ทำให้ใช้พลังงานไปเพียงเล็กน้อย ซึ่งการใช้เวลาหน้าจอเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหลากหลายประเภท โดยสามารถแบ่งได้ดังนี้ 1. มีการตอบโต้ เช่น การเล่นวิดีโอเกม การสนทนาผ่านโปรแกรมออนไลน์ 2. ไม่มีการตอบโต้ เช่น การนั่งหรือนอนดูโทรทัศน์ หรือรายการในช่องสตรีมมิ่ง 3. ด้านการศึกษา เช่น การเรียนคณิตศาสตร์ผ่านโปรแกรมออนไลน์ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 4. ด้านความบันเทิง เช่น การเล่นเกม หรือดูรายการบันเทิงต่างๆ การบริหารจัดการเวลาหน้าจอ คือทักษะในการรู้จักควบคุมตนเอง และสามารถแบ่งเวลาในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยี รวมถึงการเล่นเกมออนไลน์ และโซเชียลมีเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักการสร้างสมดุลระหว่างการใช้เวลาหน้าจอ และกิจกรรมที่ต้องทำในชีวิตประจำวัน โดยไม่กระทบต่อสุขภาพตนเองและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การจำกัดเวลาหน้าจอ คือการจัดสรรเวลาให้เด็กอยู่ในอุปกรณ์ดิจิทัลในระดับที่พอดีต่อการพัฒนาในแต่ละวัย เพื่อให้การเล่นอุปกรณ์ดิจิทัลของเด็กจะไม่ส่งผลกระทบต่อการนอนและการทำกิจกรรมอื่นๆ ที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาการของเด็ก เช่น การเล่นกลางแจ้ง การอ่าน รวมไปถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ สมาชิกในครอบครัว และเพื่อนๆ เพื่อเด็กจะได้มีโอกาสทำกิจกรรมที่สนุกและมีประโยชน์ ทั้งกิจกรรมการใช้เวลาหน้าจอ และกิจกรรมในการใช้ชีวิตจริง การใช้เวลาหน้าจอของเด็กเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมตามพัฒนาการของเด็กแต่ละวัย และเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมอบรมเลี้ยงดูที่พ่อแม่ควรเรียนรู้ให้เหมาะสมตามเด็กแต่ละช่วงวัยโดยสามารถแบ่งได้ดังนี้ เด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ควรหลีกเลี่ยงไม่ใช้สื่อดิจิทัล ยกเว้นวิดีโอที่ช่วยพัฒนาการของเด็กให้เหมาะสมกับวัย เนื่องจากเด็กวัยนี้ควรจะเรียนรู้ให้ดีจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เด็กอายุ 1 ปีถึง 2 ปี เด็กวัยนี้ควรดูสื่อที่มีคุณภาพสูง แต่ไม่ควรปล่อยให้อยู่กับหน้าจอเพียงลำพัง และไม่ควรใช้สื่อหน้าจอเป็นเครื่องมือทำให้เด็กหยุดงอแง เด็กอายุ 2-5 ปี ควรจำกัดการใช้สื่อหน้าจอไม่เกิน 1 ชั่วโมงต่อวัน และไม่ใช้หน้าจอยาวนานจนเกินไป ควรเป็นสื่อที่เน้นไปทางด้านการศึกษา เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ผู้ปกครองไม่ควรใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเป็นตัวช่วยในการดูแลเด็กยามที่ตนไม่ว่าง และไม่ควรปล่อยให้เด็กอยู่กับหน้าจอเพียงลำพัง เด็กอายุ 6 ปีขึ้นไป ผู้ปกครองควรจัดสรรเวลาหน้าจอให้เด็กที่ชัดเจน เพื่อสร้างวินัยให้แก่ตัวเด็ก เช่น การดูโทรทัศน์ได้หลังจากทำการบ้านเสร็จหรือห้ามใช้อุปกรณ์ดิจิทัลในห้องนอน รวมถึงหมั่นคอยสังเกตพฤติกรรมของเด็กให้เหมาะสมกับการใช้เวลาหน้าจอ และกิจกรรมที่มีความจำเป็นต่อสุขภาพ เช่น การนอน กิจกรรมทางด้านร่างกาย และการเข้าสังคม ผลกระทบจากการใช้เวลาหน้าจอมากเกินไปสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ การใช้เวลาหน้าจอส่งผลกระทบหลายด้านต่อเด็กดังนี้ 1. พัฒนาการแรกเริ่มของเด็ก โดยจะส่งผลให้เด็กพูดช้ากว่าปกติ อุปสรรคต่อการพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิต 2. ด้านร่างกาย ร่างกายจะไม่แข็งแรง กระทบการเรียน และการนอนหลับที่จะไม่สนิท และ 3. ด้านจิตวิทยาทางสังคมของเด็ก โดยเด็กจะขาดความสัมพันธ์กับผู้อื่น และพฤติกรรมที่จะก้าวร้าว ผลกระทบจากการใช้เวลาหน้าจอมากเกินไปสำหรับผู้ใหญ่ การใช้สื่อดิจิทัลมากเกินไปในวัยผู้ใหญ่ทั้งจากการใช้คอมพิวเตอร์ที่ทำงาน การดูโทรทัศน์ หรือการเล่นแท็บเล็ต ที่สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพ ซึ่งมีผลกระทบดังนี้ 1. น้ำหนักที่อาจเพิ่มขึ้นอย่างมาก 2. ปัญหาด้านสายตา 3. อาการปวดเมื่อยและเจ็บหลัง 4. ซึมเศร้าและวิตกกังวล และ 5. ทำให้คิดช้าลงครับ ข้อแนะนำสำหรับผู้ปกครองในการจัดสรรเวลาหน้าจอ มีดังนี้ 1. เป็นแบบอย่างที่ดี พ่อแม่ควรเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดสรรเวลาหน้าจอให้กับลูก 2. จัดสรรอย่างเป็นระบบ ผู้ปกครองควรจัดสรรเวลาหน้าจออย่างเป็นแบบแผนให้กับเด็ก เช่น ให้เด็กใช้เวลาหน้าจอในแต่ละวันเท่ากัน 3. สร้างสรรค์กิจกรรมที่ท้าทายให้ลูก สนับสนุนของเล่นที่ช่วยส่งเสริมความคิด 4. สนับสนุนความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก เช่น งานฝีมือ งานดินน้ำมัน ตัวต่อพลาสติก สุดท้าย จากที่เรากล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอ เป็นสิ่งที่ตัวบุคคลและผู้ปกครองควรให้ความสำคัญ เพราะเป็นสิ่งที่จะมีผลต่อการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ หรือการสร้างสัมพันธ์กับคนในครอบครัว และกับบุคคลอื่น เราทุกคนจึงควรให้ความสำคัญกับการจัดสรรเวลาหน้าจอ ใช้เวลาหน้าจอให้เหมาะสม เพื่อให้การใช้เวลาหน้าจอไม่ส่งผลเสียต่อตัวเราเอง